สวัสดีครับก็ เป็นการ พบกันอีกแล้วนะครับในการเรียนเรื่องของ Google Sites นะ วันนี้นะครับก็จะมา แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มหน้าเว็บนะครับ การเพิ่มหน้าเว็บเราจะเพิ่มอย่างไร การเพิ่มหน้าเว็บนะครับเราสามารถที่จะ เพิ่มได้ ด้วย ที่บริเวณปุ่มตรงนี้นะครับที่เขียนมาหน้าเว็บนะครับ นี่คือหน้าแรกหน้าแรกก็คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันที่เรา เรียนกันมาสองคลิปที่แล้ว ต่อมาก็จะมีคำว่าเพิ่มเติมเห็นไหมครับ มีกำหนดการมีจดหมายข่าวเนี่ยครับ ก็คือหน้าต่อมาถ้าสมมุติเราคลิกที่ตรงนี้กำหนดการ ก็จะมาหน้ากำหนดการครับ คลิกที่จดหมายข่าวก็จะมาที่จดหมายข่าว ถ้าสมมติว่าผมจะเปลี่ยนจากกำหนดการเป็นเรื่องของ รายวิชาล่ะ วิชา อะไรดี ออกแบบ เทคโนโลยี อ่า ผมก็คลิกที่ตรงนี้ครับวิชาออกแบบเทคโนโลยีนะ เอาเมาส์มาชี้ที่เพิ่มเติมดูเปลี่ยนแล้วครับเป็นวิชาออกแบบเทคโนโลยีแล้วครับ ถ้าเปลี่ยนจดหมายข่าวเป็นวิชา วิทยาการคำนวณ เห็นไหมฮะ เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ก็เป็นวิทยาการคำนวณนะครับ เห็นไหมฮะ กดหน้าแรกที่ตรงนี้ได้เปลี่ยนมาหน้าแรกกดออกแบบเทคโนโลยีกดวิทยาการคำนวณเห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ ไม่ยากครับ เราสามารถที่จะเพิ่มตรงนี้ได้และสามารถที่จะเพิ่มหน้าย่อยๆเช่นวิชาการออกแบบเทคโนโลยีมีหน่วยที่หนึ่งกดไปที่จุดสามจุดตรงนี้ เมื่อคุณ กดไปที่นั่นแล้วมันจะมีเพิ่มหน้าย่อยเห็นไหมฮะ เพิ่มหน้าย่อยเพิ่มไปหน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่หนึ่ง เมื่อมีหน่วยที่หนึ่งแล้วทำไงต่อ อยากเพิ่มหน่วยที่สองกดยังไงกดที่วิชาการออกแบบเทคโนโลยีกดที่จุดสามจุดอีกครั้งหนึ่ง เพิ่มหน้าย่อยหน่วยที่สอง เห็นไหมฮะ มีหน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง เพิ่มหน่วยที่หนึ่งได้ไหมนะครับ ก็เพิ่มลงไป เรื่องของอะไรดี จำไม่ได้นะครับเราจะเราก็สามารถเพิ่มข้อมูลลงไป นะเพิ่มข้อมูลลงไปในนี้ได้นะครับ ถ้าดูในตัวอย่างของเว็บไซต์ผมที่มีอยู่แล้วผมก็เป็น วิชาการออกแบบเทคโนโลยี และวิทยาการคำนวณ นะ เราก็สามารถที่เพิ่มมาแล้วก็มีหน่วยที่หนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็แบ่งหน่วยที่หนึ่งออกเป็นสองเรื่องก็คือเรื่องระบบและเรื่องกระบวนการออกแบบผมก็ย่อยลงไปอีก เห็นไหมฮะ ในหน่วยที่หนึ่งในเรื่องที่หนึ่งยังมี หนึ่งจุดหนึ่ง เรื่องของเทคโนโลยีความสัมพันธ์เรื่องของความการจำแนกเรื่องของ Thailand สี่จุดศูนย์ เรื่องของกระบวนการออกแบบเรื่องกระบวนการเทคโนโลยีเรื่องควบคุมการทำงาน เห็นไหมครับ แล้วก็มีใน เรื่องที่สองก็มีนี่ครับกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเราสามารถที่จะแบ่งหน่วยย่อยลงไปได้อีกเยอะแยะไปหมดนะครับ นอกจากเรื่องนี้แล้วนะ อ่าสมมุติผมกดไปที่การออกแบบเทคโนโลยี ก็สามารถที่จะ ใส่ อ่าในหน่วยที่หนึ่ง ในหน่วยที่หนึ่งว่าอะไร ก็ใส่เรื่องของในหน่วยที่หนึ่งพูดด้วยมาตรฐานอะไร ลงไปได้เห็นไหมครับ ใส่แผนผังความรู้ลงไปก็ได้เนี่ย ใส่หนังสือลงไปก็ได้เห็นไหมครับผมก็เอาหนังสือ ลงไป เพื่ออะไรครับเพื่อให้นักเรียนได้เรียนและดูดู ออนไลน์ได้สามารถเรียนได้ที่บ้าน ใส่เรื่องอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายแม้กระทั่ง พี เอ คุณครูจะใส่ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็ว่าไป ผลงานครู นะครับ ผลงานครูเป็นไง สามารถที่จะใส่ ผลงานนักเรียนเห็นไหมครับใส่เป็นปียังได้ครับ นี่คืออะไรครับคือเรื่องของ การเพิ่มหน้าจอการเพิ่มหน้า เห็นไหมฮะ การเพิ่มหน้า นักเรียนก็สามารถเพิ่มหน้าเป็นหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองได้ ถ้านักเรียนเปิดมาแล้วนักเรียนไม่อยากให้เขาเห็นนักเรียนกดไปที่ปุ่มสามปุ่ม กดซ่อนจากการนำทาง กดซ่อน เห็นไหมครับจะมีหน้าตาอย่างนี้ ในการนำทางในนี้ก็จะไม่มีครับก็จะไม่โชว์ถามว่าลบไปไหมไม่ได้ลบครับ ยังอยู่ เมื่อไม่ได้ลบแล้วยังอยู่เราสามารถเปิดแล้วก็กลับมา แก้ไขได้แล้วก็โชว์ข้อมูลได้ นะครับแล้วก็โชว์ข้อมูลได้ นี่คือ การออกแบบเทคโนโลยี ถ้าเราเพิ่มวิชาวิทยาการคำนวณแล้วก็เพิ่มหน้าย่อยไป เพิ่มหน้าย่อย อ่าหน่วยที่หนึ่ง หน่วย ที่หนึ่ง หนึ่ง นะ ก็จะได้เห็นไหมฮะได้หน่วยที่หนึ่งเพิ่มมาอ่าหน้าผมบัง และอาจจะเพิ่มไปเพิ่มหน้าย่อยเป็น หน่วยที่สองเห็นไหมครับ ก็สามารถเพิ่มหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองได้ในรายการวิทยาการคำนวณ เพียงเท่านี้นะครับเราก็สร้างหน้าเว็บได้แล้ว สวยงามแล้วเพิ่มเติมเราออกมาดูครับ ออกมาดูในหน้าเว็บเลื่อนลงมา อ้าวนี่หน่วยที่สองเรากดที่ตรงนี้ครับ หน้าแรกเห็นไหมครับ อ่ากดมาเอ๊ะอยากมาวิชาการออกแบบหน่วยที่หนึ่ง ก็มาหน้าหน่วยที่หนึ่งได้เห็นไหมครับ จากนั้นในรายวิชาคุณก็เอาข้อมูลลงไปใส่ เห็นไหมครับ เอาข้อมูลไปใส่ลงไปใส่ใน เว็บไซต์ของคุณ เนาะ นี่ก็คือเรื่องของการเพิ่มหน้า ธีมก็สามารถที่เลือกธีมได้ง่ายธีมธีม เลือกธีมเลือกตัวแอบหนังสือได้ง่ายๆนะครับ อ่า มีอะไรอีกที่จะแนะนำ สำหรับหน้าเว็บนะครับ อ่าถ้าอยากจะเพิ่มหลายๆวิชาคุณก็มาคลิกที่หน้าแรกและกดเพิ่มคำว่า เพิ่มหน้าย่อย หน้าย่อยใหม่มีสองวิชาแล้วผมอยากเพิ่มวิชาเคมี สมมุตินะครับ เพิ่มวิชาเคมี อ้าวทำไมวิชาเคมีมาอยู่หน้าย่อยของหน้าแรก ไม่เป็นไรครับเราสามารถลากคำว่าเคมีเนี่ยออกมา หน้าข้างนอกได้ และสามารถลากเคมีลงไปอยู่ในย่อยของวิชาการออกแบบก็ได้เห็นไหมฮะ สามารถลากเคลื่อนย้ายได้ และย้ายวิชาได้เพิ่มวิชาได้ เห็นไหมครับ เท่านี้ก็สามารถ เพิ่มวิชาลงไปได้และก็เพิ่มหน้าย่อยลงไปได้ นะ ในหน่วยในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการสร้างหน้าเว็บใหม่เพิ่มหน้าเว็บนะครับมีลิงก์ใหม่เอาลิงก์เข้าไปได้ เนาะ แต่การสร้างหน้าย่อยจากหน้าแรกสังเกตไหมครับเมื่อเรากี้เราสร้างหน้าย่อยแล้วเรามากดที่เคมีหน้าย่อยเห็นไหมครับพื้นหลังของหน้าย่อยเป็นพื้นเดียวกันกับหน้าแรกเลยเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นเป็นการ Copy จากหน้าแรกมาเป็น Copy Template ธีมของหน้าแรกมาแล้วก็มาทำเป็นเคมี ไม่เหมือนกับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับถ้าเราไปเพิ่มหน้าย่อยของวิชาออกแบบเทคโนโลยีมาหน้าย่อยก็จะเป็น Copy Template ของเทคโนโลยีมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว ก็สามารถที่จะ สร้างได้แบบนี้เวลาเราเอาลิงก์ไปนะครับเราก็มาคลิกที่หน้าแรกก่อนนะครับ แล้วเรากดที่ตรงนี้นะครับคัดลอกลิงก์ของเว็บไซต์ เนี่ยนะครับ คัดลอกลิงก์ อ่าเราเปิดแท็บใหม่ขึ้นมากดวาง เห็นไหมครับนี่คือเว็บไซต์ที่เราจะเผยแพร่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ ยังไม่เผยแพร่ เพราะเราลืมหนึ่งอย่างครับเมื่อสักครู่นี้เราลืม กดคำว่าเผยแพร่ นะ คำว่าเผยแพร่คือสีม่วงสีฟ้าฟ้าตรงนี้ม่วงม่วงฟ้าฟ้ากดเผยแพร่ปั๊บ ก็จะมีเขาจะถามอีกรอบหนึ่งว่าจะเผยแพร่เลยไหมหรือดูฉบับล่างก่อนฉบับล่างเนี่ยอันเดิมเป็นยังไง นะอันเดิมเป็นอย่างนี้แล้วคุณมาเผยแพร่อย่างนี้นะครับถ้าคุณไม่ชอบที่ต้องมากด ดูซ้ำๆคุณก็กดการตั้งค่าเผยแพร่ ไม่ใช่ อ่าสักครู่นะครับ กด ถ้าไม่ชอบนะครับ การตั้งค่าการเผยแพร่เหรอ อ่า มันจะมีตัวหนึ่งนะครับที่แจ้งบอกว่า ตรวจสอบและเผยแพร่ เผยแพร่เลยโดยที่ไม่ต้องตรวจสอบอะไรเนี่ยนะครับมันจะมีตัวหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ผมกดเผยแพร่ไปก่อน เนาะ แล้วเราก็มา refresh หน้านี้ใหม่ อ่า refresh แล้วนะครับ อ่าสักครู่หนึ่ง ระบบน่าจะยัง ไม่อัปเดตอ่าเห็นไหมครับ เมื่อ refresh แล้วหน้าตารูปภาพอะไรที่เราต้องการมาก็จะเป็นนะครับหน่วยที่สองสองสามสี่ หน้าตาก็จะประมาณแบบนี้นะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ